สวัสดีครับ ท่านรัฐมนตรี ท่านปลัดกระทรวง ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บังคับบัญชา คณาจารย์ นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ หกสิบสี่ นักศึกษาวิทยาลัยเสนาธิการทหาร วิทยาลัยการเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพ และผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอชื่นชมการแถลงผลการศึกษา เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี ของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร รุ่นที่ หกสิบสี่ ในวันนี้ ข้อเสนอแนะของนักศึกษา ได้นำมาเสนอนั้น ได้สอดรับกับสถานภาพสิ่งแวดล้อมกับบริบทของโลก และความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน การที่ประเทศไทยจะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน จำเป็นจะต้องวางรากฐาน ทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ทั้งโครงการโครงสร้างกำลังคนที่มีคุณภาพ และการส่งเสริม กลไกการทำงานของภาครัฐ เน้นการมีส่วนร่วมตามที่ นักศึกษาได้ออกบอกไว้แล้วนะครับ การมีส่วนร่วมนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะทำให้ประเทศของเรานั้นประสบผลสำเร็จได้ โดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง ผมต้องขอชื่นชม และก็นำพาประเทศไทยไปก้าวไปสู่ความมั่นคงแบบแบบองค์รวม นักศึกษา มีความสำคัญให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางด้านอาหาร มั่นคงทางด้านพลังงาน ความมั่นคงทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข โดยอาศัยพลังอำนาจที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งเป็นจุดแข็งของประเทศ เป็นเครื่องช่วยให้ประเทศไทยสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันแข่งขันในเวทีโลกอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน การแถลงผลการศึกษาของนักศึกษาในวันนี้ ต้องถือว่าให้สอดคล้องกับการสนับสนุน และขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีของรัฐบาล เชื่อมโยงถึงยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี ในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนการปฏิรูปประเทศ และแผน แม่บทต่างๆที่รัฐบาลได้วางแนวทางไว้อย่างต่อเนื่อง